สวัสดีครับน้านาย family ครับผม มามาอีกแล้วครับพี่น้อง วัวลงมากินข้าวอีกแล้วครับนี่ จากวัวผู้ใดเนาะ นี่รอยย่ำหมดเลยครับผม รอยย่ำหมดเละหมดเลยอันนี้ก็กินยอดยอดมัน ไม่รู้ว่าวัวใครเราไล่ไปอยู่นู่นแล้วครับ ไล่ไปฝั่งนู้นแล้ว ลงฝั่งนู้นก่อนนะครับ แล้วก็มาลงฝั่งนี้ หมานจริงๆเลยหมานสองครั้งแล้วนะครับผม รอยย่ำรอย กินครับผม ก็เลี้ยงวัวนี่เขาไม่ได้มาดูวัวเขาบ่ รอยย่ำครับมาเลยนู่นเอากิน ยอดไปหมดแล้วครับ ยอดเทียนเลย นะ คุณป้าโทรมาหา บอกว่าวัวลงอีกแล้ววัวกินอีกแล้ว นะกินของคุณป้าด้วย ของพี่ชายแล้วก็มันนี่ นี่ รอยย่ำครับ ไม่รู้ว่าวัวใครเอา ข้าวก็กำลังสวยนะพี่น้องเอ๋ย ตอนนู้นก็ย่ำฝั่งนู้นครับกินฝั่งนู้น เด็ดเดียว วันนี้ก็มากินฝั่งนี้ เหียนหมดแล้วครับ สาวกระโปรงเหียนแล้วนะ ย่ำ ย่ำ รอยย่ำอ่ะ สี่ห้าตัวเดี๋ยวไปดูวัวก่อน ว่าเป็นวัวใคร ถ่ายรูปไปแล้วแหละ อืมเนาะ นี่วัวนี่สีขาวนี่ มาอีกแล้ว เจ้าของไม่มีวัวเดี๋ยวจะเอาวัวขึ้นรถแหละ ไปบ้านผู้ใหญ่ แล้วให้ผู้ใหญ่ประกาศว่าวัวใครหาย มารับด้วย ฝูงใหญ่เลยครับนี่ ไม่ใช่เจ้าเก่านะฮะเจ้าเก่าเยอะกว่านี้ นี่จะเป็นวัวเจ้าใหม่นะครับ มาปาร์ตี้ข้าวนาปลังของเรา อ่ะยืนอยู่ ยืนอยู่ขวางถนนอีก เจ้าของก็ไม่รู้ไปไหน เราเลี้ยงวัวยังไงเนี่ยเลี้ยงวัวแบบไหนเนี่ยโอ้ยพี่น้องเลย ว่าจะว่าจังสันจังสี่ตัวนะครับเลี้ยงงัวเบิ่งงัวเจ้าของนะครับผม เอ้ยเนาะ อืม เดินยืนขวาง ยืนขวางทางไปอีกนะ รถติดเลย วัวนักเลงวัวนักเลง ยังไม่มีเจ้าของมาเดี๋ยวก็ลงมาอีกนะนี่ นี่วัว วัวผู้ใดมาเบิ่งเอาเด้อ กินยาเขาแล้วนั่นน่ะ กินหญ้าเขาแล้วนี่ โอ้ สองครั้งแล้วฮะนี่ กินสองครั้งนี้แล้วอันนี้ไม่ใช่เจ้าเดิมนะฮะอีกเจ้าหนึ่งครับไม่รู้ว่าของใครนี่ เจ้านี้มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าตัวครับ เจ้าเก่าที่มากินช่วงแรกตอนแรกก็ยี่สิบกว่าตัวนะฮะลง อ่ะ อ่ะมาเบิ่งเอางัวเจ้าของเด้อครับงัวผู้ใดเนาะโอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ย เลี้ยงงัวยังไงเนาะงัวเสียแล้วนี่ วัวตายแล้วโอ้เสีย วัวหายมาเบิ่งงัวเด้อบัดนี้เจ้าของเอ้ยนี่ เลี้ยงวัวอย่างนี้ขโมยเขาขึ้นรถเป็นทำยังไงนี่ อะไรขึ้นรถทำยังไงนี่ เลี้ยงวัวไม่ดูวัวเจ้าของ เจ้าของวัว กินเหล้าเมาอยู่บ่ ไม่เนาะพี่น้องเอ้ย คอยแล้วกันนาย วัวยังไงให้วัวกินเข่าเนาะกินเข่า เลี้ยงวัวยังไงให้โลกจำ คือปล่อยทิ้งปล่อยขว้างแล้วแล้วแต่เขาจะไป ไปกินของใครก็ช่างเดี๋ยวเรามาคุยกันเอาจังสั้นบ่นะ ขายเป็นหมื่นเด้อสิบอกให้ นะ ร้อยละพันอืมร้อยหนึ่งที่เหยียบนะพันหนึ่ง <laughs> โอ้ยเนาะอ่ะ เดี๋ยวก็ลงอีก เดี๋ยวก็ลงอีก มึงจะเต้าในจีน่ายังมาจีน่า บ่ มันจะเป็นกวัด อากาศยังไม่คลา ว่ายังไงละเธอสองเธอได้นี่ มันลงตอนวัวใครอยากรู้วัวใครกันนั่นแหละ มันกินก็ไม่เยอะหรอก แต่ถ้าเขาเคยกินแล้วเขาจะมาตลอดนะครับ เนี่ยเขาเคยกินแล้วเขาจะมาตลอดแหละ ข้าวนาปรังมันหอมอยู่แล้วนะครับเขียวๆเนี่ย เขาก็กินเขาจะนิสัยก็มาเหมือนเดิมนะครับผม ถ้าเจ้าของไม่ดูแลนะเวลาเลี้ยง เขาจะเดินดิ่งมาเลยแหละเขาเคยกินแล้วเขาจะเดินมาเลยตลอดเลย เนี่ย เหยียบย่ำเอาเนาะกินก็กินไม่ค่อยได้แล้วครับว่ามันแทงจมูก เงียนมันละ อืม อ่ะก็ว่ากันไปตามเรื่องตามราวนะครับ ว่ากันตามเรื่องตามราวไปก็ให้เห็นเจ้าของงัวนะนะจะบอกเขาซื่อๆดอก ว่าเลี้ยงงัวให้เบิ่งงัวแน่อย่าปล่อยงัวไอ้ทั่วทิพย์ทั่วแดน นะ อย่าปล่อยให้มันเป็น อะไรล่ะปล่อยแบบอิสระนะเราต้องดูแลควบคุมดูแลเวลาเขามา อย่างเงี้ยเหยียบย่ำ มันก็ มันก็เสียหายอย่างนี้แหละครับผมมันก็เสียหาย อยากให้ดูแลหน่อยวัว นี่มัน ฮะ จังไดพี่น้อง นาบุตรสาก็เปิดมาให้เต็มทางนี้แล้ว นี่มาดูทุกวันนะนั่นไหนมาดูทุกวัน เช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเที่ยงเย็น รอยย่ำ รอยกินรอยแทะ ยอดยอดมัน อ่ะครับก็ ลงคลิปให้เบิ้งครับพี่น้อง ก็จะได้ข้าวมาแต่ละเม็ดเนาะมันต้องมีอุปสรรคอะไรเยอะแยะมากมาย ยิ่งเราทำข้าวนาปรังนี่มันมันยุ่งยากมากนะฮะ น้ำ น้ำเอ่ย วัวควายเอ่ย เยอะแยะนะฮะกว่าจะได้มานะแต่เราทำของเราเราก็ก็รักของเราแหละเนาะเราก็ไม่อยากจะให้ อะไร มาทาอ่าสร้างความวุ่นวายสร้าง ให้มัน ยังไงล่ะให้มันเนี่ยมีปัญหาอย่างเงี้ย อ่ะก็เบิ่งแยงเนี่ยครับพี่น้องเด้อ เห็นใจกันทุกคนนั่นแหละครับ เห็นใจกันสุขุสุขคนแหละครับผม หาเจ้าของว่าพ่อหาพ่อสิบอกเขาอยู่ว่าเบิ่งงัวเบิ่งควายแน่ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายกับเบิ่งนี้ นะ นะฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด subscribe ให้เบิ่งให้ในเด้อพี่น้องครับกด กดกระดิ่งน้ำเด้อ ครับผม อ่ะแล้วพบกันในคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม